โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็แน่นอนครับ เราจะพาตัวของพระแม่คุชินะนะครับไปบุกบ้านนะครับผมในรูปแบบของการโซโล่ซึ่งถ้าเป็นตัวของ skill set เก่านะครับก็จะเป็นในส่วนรูปแบบของการไปเป็นทีม แต่เนื่องจากว่าเซตใหม่นะครับมันไม่ได้ทำมาเพื่อ sup เพื่อนนะครับมัน sup แค่คุชินะคนเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นครับก็เป็น skill set ที่สำหรับเอาไว้เล่น damage จ๋าแล้วก็ไว้ใช้ในการจัดการศัตรูเป็นหลักแทนที่จะ sup เพื่อนนะครับผมถ้าเป็นเซตเก่าเนี่ยเอาไว้กันบ้านถ้าเซตใหม่เนี่ยเอาไว้บุกบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับผมและเป็นเซตที่ผมเล่นมาแล้วก็คือคิดว่าพระเจ้าสุดๆนะครับในเรื่องของบ้านนอกนะแต่บ้านในเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะครับเอาไว้เดี๋ยวจะอธิบายไปให้เรื่อยๆเหมือนกับตอนที่เล่นโตะแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงก็แน่นอนครับตัวของการบุกบ้านเราก็จะเน้นเป็นในส่วนของตัว status ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเรื่องของ เอ ที เค เราก็จัด เอ ที เค ให้คุณแม่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วกันนะครับผมก็แน่นอนครับอุปกรณ์เทพทั้งหลายก็ยืมมาก่อนนะครับผมฟึบได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วมีเยอะกว่านี้ไหมเอ่ยอ๋อไม่เยอะละก็มีแค่อุปกรณ์นินจาประจำตัวแม่นี่ผมทำไป ห้าพัน เลยเหรอ ห้าพัน สามพันสองร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมโอเคถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ เอ ที เค เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งต้องบอกว่าตัวของคุชินะเนี่ย เอ ที เค อยู่ที่ หกหมื่น ก็เพียงพอแล้วในการเล่นเป็น damage นะแต่ถ้าเกิดว่าเกินนะครับได้เกิน หกหมื่น ถือว่าดีนะครับผมส่วนตัวของ Follo-Up นะครับก็ใช้เป็นตัวของนารูโตะร่างใหม่นะครับผมโอเคตามนั้นทีนี้เราลองไปเล่นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคมาถึงบ้านแรกก็เครื่องบินบินผ่านเลยนะครับผมห้าก็ถือว่าเป็นบ้าน showcase นะครับผมเครื่องบินมาทำไมอืมถ้ามันมีจังหวะนรกที่จู่ๆเครื่องบินก็บินนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเคบ้าน showcase คือยังไงครับคือเนื่องจากว่าคุชินะเป็นตัวละครที่ผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อฆ่ายันตายเกิดโดยเฉพาะสำหรับในยุคนี้ผมว่ายังไม่มีใครที่เก็บยันตายเกิดดีเท่าคุชินะแล้วนะในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับผมมาดูกันชึบโอเค The fuck มาก skill แรงเวลาสองทีล่วงนะครับผมคืออย่าลืมนะครับคุชินะเป็นสีเขียวถึงจะบวกโบนัส damage มันก็ไม่ได้แรงเท่าตัวสีฟ้ากับตัวของสีม่วงอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคมาเลยมานี่ ซาสึเกะ คำถามที่ว่าเกิดมาเพื่อฆ่ายันตายเกิดยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นต่อจากนี้นี่แหละครับผม เราก็จะต้องฆ่ามันก่อนนะครับผม โอเค เพราะว่าคุชินะสามารถวางยันทิ้งไว้ได้ แล้วต้องกะจังหวะเวลาพอมันลุกขึ้นมานะครับผม ก็นั่นครับ หม้อมันร่วงลงมา คือเราอยู่ใกล้เกินไปหน่อย ถ้าเกิดเราทิ้งระยะห่างจากตัวละครได้นะครับผม มันก็จะไม่มีปัญหา อ่าฮะ ต่อมา skill ยันเป็น skill ที่ผมว่าเกรียนที่สุดของคุชินะแล้วนะ เพราะมันทำงานทันทีที่เราวางนะครับผม ถ้าเกิดโดนศัตรูนะ เดี๋ยวนะซากุระ อ๋อซากุระคุณแม่ผมตกใจนึกว่าซากุระร่างแรก <laughs> แต่บ้านนี้เขาก็เอาเรื่องอยู่นะบ้านนอกนะครับผม กากอะละ กากอะละ มันมัน อะไร กันดีเหรอเรา กันดีเราอะ การละนี่มันเหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ คือแบบว่ามาดีเดือนแรกครับ เดือนที่สองหลังๆมานี่ก็คือแบบ drop ลงตาม meta นะครับผม มันก็มักมีตัวละครที่มันฆ่าได้ง่ายมาเรื่อยๆ โอ้ยเฮ้ย ถึกจริงว่ะ ถึกจริงว่ะ ไม่ใช่บ้าน showcase ละ นี่บ้านยืนวัดละ <laughs> เอาถือว่าเป็นกรณีของการยืนวัดแล้วกันนะ ว่าแม่ยืนวัดได้ดีครับ ติดแค่ limit break ผมบวกหนึ่งนะครับ อันเก่ามันเลยไม่ได้ลดอมตะด้วย โอเค <laughs> ทำไมตึงอย่างนี้ บ้านในโอ้โห ยังมีอีกนะครับผม แล้วก็วางยันก่อน อื้อ อันตีได้ไหม <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อ คือคุชินะเป็นตัวละครที่มีปัญหาเรื่องการจบบ้านในมากที่สุดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในกรณีรูปแบบของการจะจบแบบธรรมดา หรือการแหกมีปัญหามากนะครับผม เอ่อ ขอบอกตรงๆว่าไม่ว่าจะเป็นอันติเก่าหรืออันติใหม่มีปัญหาทั้งคู่ เพราะว่าคุชินะครับผม มันไม่มี skill ที่มันจะสามารถ จะว่าไงดี save ตนเองตอนที่เข้าบ้านในได้ ถ้าเรายกตัวอย่างของรุ่นเจ็ด คือรุ่นเจ็ดมีวิ่ง มีตัวของคุรามะตีลังกาใช่ปะ มินาโตะมี skill อ่า limit break แล้วก็เป็นอมตะนั้นด้วย คุชินะเนี่ยอมตะเยอะครับ แต่อมตะคุชินะมันสั้น และ skill แต่ละอันคือมันแบบแอนิเมชันแป๊บเดียวจบนะครับผม skill โซ่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะดึงบ้านในได้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดแบบเจอเช่นของน้อยแค่มีบูรุโตะใบตัวเดียวอะบูรุโตะคาวากิหรือเกชาโดสักตัวหนึ่งในบ้านในอะคุชินะแบบอาจจะดึงไม่เข้าแล้วนะนะครับผม เพราะงั้นก็คือแบบมันค่อนข้างยากมากในการปิดเกมบ้านใน คุชินะมีปัญหาอย่างเดียวครับคือการปิดบ้านใน บ้านนอกคุชินะไม่มีปัญหาเลย skill อย่างที่คุณเห็นว่ามันต่อ combo ได้ดีมากนะครับผม แล้วก็ตัด buff ขัด skill ติดสถานะ คือได้เรื่อยๆ ติดอย่างเดียวเลยครับ คือเรื่องของการจบบ้านใน อ่ะ เดี๋ยวเรามีต่อ
さあ、頑張りましょう。
มาทีนี้นะครับ บ้านนี้เป็นบ้านที่มีทั้งบาริออนยันตายเกิด การะนะครับผม แล้วก็รูปแบบของบ้านที่เป็นไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่กับตัวของคุชินะนะครับผม อ่ะโอเคมาดูกัน ชึบ เนี่ยอย่างที่คุณเห็นคือ skill ยันมันดีมากๆนะ คือ skill set เนี่ยครับ คุชินะถูกทำมาเพื่อให้มันใช้งานได้ง่ายไวทันที และ combo ได้แบบต่อเนื่องโดยไม่ถูกขัดจังหวะได้ง่ายครับผม แต่ก็มันติดแค่อย่างเดียวคือบ้านในบ้านนอกอะอย่างที่คุณเห็นคือมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เลยนะครับผม มันจะติดแค่บ้านในเนี่ยอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นจนจบครับ คือคุชินะมีปัญหากับบ้านในนะครับ แต่บ้านนอกไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่
燃えてきた。
โอเค การเจอยันตายเกิดก็วางยันทิ้งไว้เลยนะ เห็นไหม คือแบริออนล้มนะครับผม แล้วเราก็กำลังจะตายนะครับผม แต่ดีเรามีตายเกิดนะ อ่า เรากำลังจะตาย
燃えてきた。
เซฟก่อน <laughs> คือที่ผมจะสื่อคือเมื่อกี้เบริออนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเบริออนก่อนลุกมา เราวางอันนี้ไว้นะครับผม แล้วพอเบริออนมันลุกมาปุ๊บ คุณจะเห็นได้ยินเสียงหม้อใช่ป่ะ มันเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยปุ๊บ แล้วเบริออนมันโดน มันล้มครับ เราใช้ skill โซ่อีกทีนึง แต่ประเด็นคือเราโดนพัดลมไง ถ้าไม่โดนพัดลมนะครับ เมื่อกี้นี้เราก็จะพุ่งเข้ามาต่อยอย่างนี้ และเบริออนก็จะตายนะครับ โดยที่แบบเป็น combo set จบ คือการเจอยันตายเกิดของคุชินะเนี่ย มันดีตรงที่การวางยันทิ้งไว้ครับ พอตัวละครตายเกิดลุกขึ้นมา ถ้าเกิดสมมติมันไม่ใช่เบริออน คุณลองคิดตามผมว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เบริออน เช่นโมโมชิกิหรือตัวละครอะไรบางตัวที่มันแบบว่าต้องรอนิดนึงนะครับ คือมันถึงจะกด ulti ครับผม เราวางไว้ใช่ป่ะ มันลุกขึ้นมา มันก็เดินติดอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วมันก็จะโดนเนี่ย กิ้ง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 ใส่ครับ มันล้มลงนะครับ เรามีจังหวะในการทำอะไรหลายอย่างมากในช่วงจังหวะที่มันกิ้งกิ้งกิ้งเนี่ยครับผม เพราะฉะนั้นแหละครับ มันเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อฆ่ายันตายเกิดโดยเฉพาะเลย ต้องเรียกได้ว่าเอามาแก้ทางยันตายเกิดในตอนที่มันลุกอะนะ นะครับ แล้วก็แบบ คือมันทำได้หลายอย่างมาก คือ skill หม้อเป็น skill ที่มันดูก้องแก๊งแต่มันดูมี มันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะครับผม เข้าใจไหม มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรเยอะมากนะไอ้ skill ก้องแก๊งอย่างเงี้ย แปลกนะครับเกมจริงๆ โอเค หมด หมด เอาล่ะจะหมดเวลาแล้วนะครับผม กองแกงกองแกง กองแกงกองแกงนะครับ โอเคแหกเลยแล้วกันนะ
燃えてきた。
กองแกง อ๋อผมติดโดนเพิ่ม cooldown อ่า <laughs> กองแกงนะครับผมโดนดูดบ่อยมากแล้วก็เนี่ยครับคือคุณจะเห็นว่าคุชินะมีปัญหาเรื่องการจบบ้านในมากๆนะครับถึง ถ้าเกิดเป็น ulti ใหม่ก็ตามนะครับมันจะดีตรงที่ว่าอ่ะ cooldown มันมาใช่ป่ะกดปุ๊บได้ตัวของอมตะสิบวิโอเคได้ตัวของ ซี พี เด้งคืนได้ตายเกิดอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเกรดแดงเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วกดเข้าบ้านแต่คุชินะมีปัญหาอย่างเดียวกันไม่ว่าจะเป็น ulti เก่าหรือใหม่คือตายเกิดมันค่อนข้างสั้นนะครับผมและมันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นคือจะเล่นในกรณีของการเล่นแบบปกตินะครับผมไม่แหกบ้านหรือจะเล่นแบบแหกบ้านก็ตามครับเรามีเวลาในการ save ชีวิตตัวเองแค่สิบห้าวิเท่านั้นครับซึ่งมันสั้นเกินไปที่จะจบบ้านในนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันมันไม่ได้ไหวขนาดนั้นมันไม่ได้มี skill ที่มัน save ชีวิตตัวเองดีขนาดนั้นนะครับคุชินะเรื่องของ skill ในการ combo เล่นกับบ้านนอกอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปเนี่ยสู้ได้แต่ถ้าเกิดบ้านในที่มันสี่ตัวนะครับแล้วกรณีที่มันลุมยำ skill อย่างเงี้ยนะครับผมมันค่อนข้างข้อเสียเยอะนะครับผมก็คือคิดว่า ulti ใหม่อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ยังมีปัญหาโดยรวมอยู่ดีคือเรื่องการจบบ้านในตอนนี้ skill คุชินะโดยรวมนะครับผมเรื่องบุกบ้านอ่ะผมว่าโอเคละติดอย่างเดียวคือเรื่องการจบบ้านในเท่านั้นครับคือเกมอาจจะต้องหา ulti ที่มันสามารถใช้เข้าบ้านได้บ้างหรืออาจจะต้องเป็น skill set ใหม่ที่มันสามารถใช้จัดการกับบ้านในได้ดีกว่านี้เช่น skill ที่เอามาแทน skill โซ่ครับผมเพราะ skill โซ่ผมคิดว่าในยุคนี้มันค่อนข้างจะช้าละเพราะว่าหนึ่งแอนิเมชันแล้วอมตะหมดคา skill ปุ๊บเราอาจจะตายคา skill ได้นะครับผมมันข้อเสียหลายอย่างนะถึงจะใช้ดึงได้ก็จริงครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าดึงได้ทุกรอบใช่ไหม นั่นแหละครับผม โอเคบ้านนี้มีโมชิกิอิทาจินารุโตะซาสึเกะคาวากิปริออนยันตายเกิดนะครับผมอุตาคาตะบุรุโตะรุ่นเจ็ดนะครับตัวหลบหลีกเทพบ้านในสามตัวแล้วก็มีมาลาเป็นตัว sup damage นะครับในการต้องเรียกว่าเป็น ดี พี เอส damage บ้านในในการลด ซี พี ซึ่งบ้านนี้เรียกว่า meta สมบูรณ์ถึงจะขาดซากุระคุณแม่ไปแต่ว่าการมีอุตาคาตะกับรุ่นเจ็ดในบ้านในเนี่ยสามารถแทนตำแหน่งตัวของซากุระคุณแม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ้านนี้ตึงนะครับตึงอยู่ในระดับหนึ่งเลย ทีนี้ผมจะอันนี้ผมจะตั้งใจเล่นให้ดูเลยนะว่าถ้าเกิดเล่นรูปแบบจริงๆแล้วผมจะไม่แบบอธิบายเลยนะว่ายังไงยังไงเล่นให้ดูจริงๆเลยนะครับแบบทำเวลาจริงๆมันจะเป็นยังไง
捉えたってばね。粉砕。
โดนบ้านกินซะละ โอเค อืม ก็ถือว่าไวอยู่ เนี่ย บัฟ บัฟไปหมดเลย โอเค ห้องนี้ใครเกะ มานี่ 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 นี่คอมโบนี้มันดีมาก มานี่ลูกเวน กองแกงกองแกง ชอบมากเลยกองแกง โอเค แล้ว เอาละมาต่อ เอาละมาดูก้องแก๊งกันนะครับผม ก้องแก๊งก้องแก๊ง จบละ ที่เหลือก็เหลือห้องสุดท้ายอิทาจินะครับผม เออ ยาอือชา <laughs> เอาล่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมาจบที่เรื่องนี้ครับบ้านใน อ่ารอบนี้ได้นะครับผม โอเคอยู่เราลดอมตะไปสองรอบใช่ป่ะจากตัวของกองแก๊งกับตัวของคุณแม่ลง
この私に逆らおうなんて
อ่ามงลงนะครับผมแล้วก็อันตีจบถือว่าโอเคอยู่นะครับผม
ひゃくねん早いってばね。
ก็อย่างที่คุณเห็นบ้านนอกไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวของคุชินะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจอแบริออนยันตายเกิดจะเจอตัวละครแบบไหนนะครับผมอมตะมีให้ครบทุกรูปแบบ skill ขัดได้สมบูรณ์มากอย่างเช่นการไปเจอยันเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้สองกรณีไม่ว่าจะเป็นการวางยันก่อนนะครับเพื่อให้ศัตรูมาโดนเนี่ยก็จะโดนก้องแก๊งลงหัวกับเราจะใช้ limit break โดดไปหาก่อนตั้งแต่ออกมาจากยันแบบอิทาจิรอบเมื่อกี้หรืออย่างเช่นการที่ผม combo โดยการปล่อยตัวของนารูโตะเข้าไปก่อนนะครับในยันน้ำแล้วก็กระโดดเข้าไปใส่ตัวคาวากินะครับคาวากิก็ล้มนะครับแล้วก็ตัวเราต่อ combo skill นะครับได้หลายรอบมากนะครับผมทำให้เราฆ่าคาวากิได้โดยที่คาวากิไม่ทันกด skill ส่วนเราสัก skill เดียวนะครับผมนั่นแหละครับคือความน่ากลัวของคุชินะคือ มันเปิดก่อน เป็นตัวละครที่เปิดก่อนและได้เปรียบเสมอต่อให้จะเปิดทีหลังนะครับผม อย่างที่คุณเห็นว่าไปเจอไปเรออนยันตายเกิดใช่ปะเราก็ยังต่อ combo ได้นะครับผม และเราก็ ulti ใช่ปะเพื่อเอาอมตะนะครับสิบวินาทีเผื่อมันตายแล้วลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็มีตัว save เรามียันตายเรามีตายเกิดด้วย และรวมไปถึงตัวของเราก็วางยันนะครับ เวลามาลุกขึ้นมาเนี่ยเราก็ขัด skill ก้องแก๊งหล่นลงมานะครับ หลังจากนั้นก็คือจัดการมันได้นะครับผม เห็นไหมมันมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างครบเครื่อง ติดอย่างเดียวครับคือเรื่องบ้านในนะครับผม มักจะ โดนขัดได้ง่ายมากๆนะครับ ต่อให้เราจะมีอมตะสิบวิกับตายเกิดนะครับ แต่ตายเกิดก็สั้นนะครับผม และอมตะก็แค่สิบวิ ถ้าเกิดว่า ulti ใหม่มันอมตะสิบห้าวิครับผม ผมว่านั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากกับคุชินะ แต่คุชินะกลับได้อมตะแค่สิบวิเหมือนเดิม ซึ่งเวลหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยได้อมตะแค่ห้าวินะครับ แต่ว่าเวลสิบห้าได้เพิ่มมาอีกห้าวิเป็นสิบวิใน ulti ใหม่นะครับผม กับการที่อันเก่าเนี่ยเวลหนึ่งถึงเจ็ดนะครับได้ห้าวิ และเวลแปดถึงเวลสิบสี่นะครับผมเอ่อได้เป็นสิบวินะครับผม เวลสิบห้าไม่มีเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ก็คือตัวของคุชินะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันดีเรื่อง skill แต่เสียเรื่อง ulti นะครับผม จะ ulti เก่าหรือ ulti ใหม่เนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือในเรื่องของการทำ damage รอบตัวมากเกินไปนะครับผม และไม่ได้มีการประยุกต์นะครับผม ulti ที่ดีของเกมนี้คือ ulti ที่สามารถประยุกต์ได้นะครับว่าจะเป็นอะไรก็ตาม อย่างเช่น ulti ทำ damage ทั้ง map นะครับผมโอเคเราประยุกต์ได้จะกดข้ามเส้นใช่ไหม หรือว่าอะไรยังไง ulti เข้าบ้าน ulti ทิ้ง damage area แบบนี้มันประยุกต์ได้ครับ แต่คุชินะเนี่ยทั้ง ulti หนึ่งและ ulti สองยังไม่มีการประยุกต์แม้แต่อย่างเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ulti เก่าที่มันอยู่กับที่และ ulti ใหม่ที่อยู่กับที่ก็ตามมันก็ยังไม่สามารถประยุกต์ได้ทั้งสองอย่าง และ ulti ใหม่ที่ควรจะมีอะไรเพิ่มเติมเช่นอาจจะทะลุอมตะนะครับผม แต่ก็ไม่มีหรือว่าการตายเกิดที่ ใช้ เรียกได้ว่าง่ายกว่านะครับผมก็ไม่มีนะครับผม ก็อาจจะต้องรอ re-คิดอีกรอบนึงเรื่องของ ulti นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกคือคุชินะกับมินาโตะตัวนี้เนี่ย re-คิดมาดีนะ แต่ก็ยังดีไม่สุดนะครับผม แล้วก็คือมันดีในตัวของมัน แต่มันยังไม่ดีกับ meta ในตอนนี้นะครับผมนี่คือภาพรวมของมันจริงๆอ่ะแถมให้อีกหนึ่งตาแล้วกันนะครับผม บ้านนี้เป็นเคสตัวอย่างที่ดีนะครับผมใช้เวลาในการเคลียร์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวละครกระจายกระจาย มีแบริออนยันตายเกิดและบ้านในสมบูรณ์นะครับ มีซากุระคาวากิรุ่นเจ็ดและการะนะครับผม ตัวการะกับรุ่นเจ็ดแทนตำแหน่งตัวของโบรุโตะได้คาวากิแทนโบรุโตะได้นะครับผม บ้านนี้เป็นบ้านที่สมบูรณ์มาก แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะตึงมือพอตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ประมาทและผมก็จะ ได้ทีที่สุดแล้วกันนะครับผม แต่ก็อย่าคาดหวังเพราะว่าบ้านนอกอ่ะผมอาจจะจบได้นะ แต่บ้านในผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม กองแกงกองแกง ตัวเพิ่ม cooldown โอ้ยโดนเพิ่ม cooldown ป้าไม่ไหวแล้วนะ ต้องบอกว่าคุณย่าใช่ไหมอ่าคุชินะเป็นย่าใช่ไหมกองแกงโหกองแกงทีเดียวตุย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย combo นี้ได้ กองแกงกองแกง กองแกงกองแกง เฮ้ยเราบินไหม เฮ้ย <laughs> อ่ะ กองแกงอ่ะแหกเลยก็ได้มาไม่สนละนะครับ เสียเวลา โอเค เราดูดิมันเข้าบ้านได้ปะ ไม่ได้ว่ะ เอาดิ เออเกือบ โหแม่เกือบจะเข้าบ้านแล้วนะ กองแกง อ๋อ กองแก๊งอะทำงานดีอยู่นะครับผม ว้าวซีพี หนี แม่แม่จ๋า กองแก๊ง <laughs> ความถึกก็ได้ครับเห็นไหมไม่ตายแต่ <laughs> เอื้อ ซี พี หมดนะครับผม ก็ อืมอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่ามันติดคือเรื่อง ulti นี่แหละนะครับคือปัญหา ถ้าเกิดว่าเป็น ulti ใหม่ใช่ ulti ใหม่ใช้ได้นะครับผมเพราะว่า cooldown มันจะเก้าวิในกรณีของการแหกบ้านหรือว่าจากการเข้าบ้านนะมันก็ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบเพราะว่า cooldown มันจะทันนะครับผมแต่นะครับในช่วงเวลาที่เราแหกหรือช่วงเวลาที่เข้าไปนะครับผมมันไม่มี skill อะไรเลยที่มันเป็นหลักประกันชีวิตให้ให้คุชินะเพราะคุชินะไม่มี skill ที่แอนิเมชันนานนะครับหรือว่าแอนิเมชัน save ชีวิตนะครับถ้าเป็นมินาโตะมี limit break ที่เป็นแอนิเมชัน save ชีวิตใช่ป่ะมินาโตะ limit break อมตะสี่วินะครับผมมาริออนขัดศัตรูพร้อมกับอมตะสองครั้งติดนะครับผมถึงคุชินะก็จะมี limit break ที่อมตะสองครั้งตอนกดและหลังกดนะครับแต่มันก็เป็น limit บางนะครับผมเป็น limit ที่กระโดดไปแล้วมันไม่มีอะไรต่อเนื่องนะครับผมถ้าเกิดเราโดนตัด buff ในจังหวะนั้นมันก็ไม่ต่างกับตัวเปล่าๆครับมันก็ตุยอยู่ดีเพราะฉะนั้นคือนะครับผม คือนกนะครับนกมันก็นั่นแหละครับผม <laughs> ต้องรอ re-kit ใหม่รอบที่สามนะครับผมเอาเป็นว่าโดยภาพรวมนะครับผมคุชินะเนี่ยถ้าเกิดมี limit break คือ limit break บวกสามไม่ได้ทำให้อะไรคุชินะมันเปลี่ยนแปลงในสักนิดครับ boost เกจทั้งทีมไม่ได้ช่วยอะไรเลยสักอย่างเพราะว่าตัวนี้มันทำมาเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปเล่นโซโล่บุกบ้านเอา boost เกจทั้งทีมไปทำพระแสงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผม ตัวนี้ skill อะโอเคละตอนเนี้ย skill อะโอเค แต่ ulti ยัง แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ ulti อันเก่าให้ได้นะครับผม สิ่งที่เกมต้องเปลี่ยนคือ limit นะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับผม เป็น limit อันใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งที่คิดว่ามันจะใช้ในการต่อลมหายใจชีวิตให้กับตัวละครได้นะครับผม คุณจะสังเกตว่าตัวละครหลายตัวมี skill ที่มันต่อลมให้กับตัวละครหมดเลยนารุโตะครับมี skill ร่างแยกหรือไม่ก็ skill กระสุนกงจักรตัวของรุ่นเจ็ดมี skill ตีลังกา มินาโตะมี skill limit break คุชินะเนี่ยครับผมยังไม่มีอะไรที่มันแบบว่ากดแล้วมันต่อลมหายใจว่าเนี่ยครับกดปุ๊บแล้วมันจะมีโอกาสให้ต่อ skill อื่นต่อไม่ครับคุชินะมันแบบคือกด skill ยันปุ๊บหายจบนะครับอมตะโดนตัดออกได้ skill limit break อันใหม่ก็กดปุ๊บหายอมตะโดนตัดออกได้ limit break อันเก่าช้านานนะครับและก็อมตะโดนตัดออกได้ มันยังไม่มีอะไรที่มันลงตัวให้ ต่อลมหายใจในบ้านในนะเพราะบ้านนอกอย่างที่ผมบอกคือ มันเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังมันสู้ได้หมดเพราะมันตัวต่อตัว หรืออย่างน้อยสองตัวก็ยังสู้ได้ แต่บ้านในคือสี่ตัว ซึ่งมันต่างกันนะครับผมสี่ตัวกับสองตัวมันต่างกันนะ ถ้าเป็นบ้านนอกครับอย่างน้อยสามตัวมันยังมี map ให้เราเดินยังมีที่ให้ขยับ แต่บ้านในครับผมมันคือโดนลุมลุมกระทืบอะครับผมสี่ตัวมันคือสี่ตัวนะครับ มันไม่ใช่แค่สองหรือสามตัว แล้วมันไม่ใช่ว่าเราจะเลือกได้ว่า เฮ้ย จัดการตัวนี้ก่อน ไปเก็บตัวที่สอง ไปเก็บตัวที่สาม หรือไม่ก็คือแบบว่า ต่อให้มันมาสามตัว มันยังมีที่ว่างให้เราจัดการเพราะเราเป็นคนเปิดก่อนไง ถ้าเป็นบ้านนอก แต่บ้านในมันไม่มีอะไรเลยครับ เข้าไปปุ๊บคือสี่ตัวกรูเข้ามาแบบเมื่อกี้เนี่ย จะแหกหรือไม่แหกก็มีผลเท่ากันนะครับผม ต่อให้เกิดเป็นอย่างเช่นตอนที่ผมแหกใช่ปะโอเค มันเริ่มจะต่อลมหายใจได้นิดนึงแล้วนะครับ เรากด skill ได้สองครั้งสามครั้ง ไอช่วงที่เรายังกด skill ได้อะมันต้องมี skill อะไรบางอย่างให้มันมาต่อลมหายใจต่อจาก skill นั้นต่อไปครับผม แต่ตัวคุชินะยังไม่มี skill อะไรแบบนั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดรุ่นเจ็ดแหกบ้านเข้าไปครับผมอมตะโดนตัดได้ใช่ไหมเรารู้กัน แต่อย่างน้อยรุ่นเจ็ดยังมี skill ตีลังกาที่มันตีออกนอกจากวง แล้วก็ตีออกจากวงล้อมเพื่อต่อลมหายใจตัวเอง แล้วก็ไปเดินหนีหรือไปกด skill ยังมี skill วิ่งให้ไปแบบไปต่อลมหายใจวิ่งออกไปแล้วค่อย ulti ใช่นะครับผมมินาโตะมีพุ่งนะครับผมนารุโตะมีพุ่งนะครับผมโบรุโตะมี warp มีพุ่งนะครับผมคาวากิมีพุ่งอ่าซาสึเกะมีอ่ะอะไรอมาตะเออเกะไม่มีว่ะเกะมันตายคา limit แบริออนไม่ต้องพูดครับแบริออนต้าน knockback ยังไงก็ต่อลมหายใจตัวเองได้คุชินะตอนนี้เป็นตัวละครที่ยังไม่มีอะไรมา save ชีวิตตัวเองในตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ อมตะน้อยไปนะครับผมในเรื่องของ ulti แล้วก็ การใช้งานยังประยุกต์ได้ไม่มาก แล้วก็ยังประยุกต์ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผม ulti ข้ามเส้นหรือ limit ข้ามเส้นนะครับผมมันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะครับ จริงๆ ก็ประมาณนี้นี่ก็คือทั้งหมดของตัวคุชินะการบุกบ้านนะครับผมก็อย่าคาดหวังกันเลยนะนะครับผมอันนี้มันควรต้องพูดตั้งแต่ต้นคลิปนี่หว่าเรื่องว่าอย่าคาดหวังเนี่ย ก็แค่จะไม่ให้ดูว่าเวลาเล่นจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับผม และต่อให้ผมจะเปลี่ยนเป็น ulti ใหม่ก็ตามครับ มันก็แค่อาจจะเพิ่มโอกาสในการจบบ้านในได้ดีขึ้นหรืออย่างนั้นก็อาจจะจบได้แหละ แต่ว่ามันก็ยังทุเรศทุรังทุเรียนเงาะลำไยอยู่ ยังค่อนข้างลำบากนะครับผม นั่นแหละนี่ก็คือทั้งหมดของคุชินะ โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปเซโรบาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย